ชิลีคว้ามงที่ 3 บนเวทีจักรวาลไปด้วยกัน ในรูปแบบจอยักษ์นะเทนนิสตัวแทนประเทศไทยพิชิตมงที่ 3 สดจากเมืองเอลลาตประเทศอิสราเอล วันจันทร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ 7 โมงเช้าเป็นต้นไป ทาง PPTV HD ช่อง 3
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ครูคนงามสิมาบอกว่า กินหยังจังสวยค่ะ กินหยังจังสวย สิมาบอกว่า กินตำบักหุ่งบ้านเฮาเนี่ยค่ะตำบักหุ่งนะคะเด้อตำบักหุ่ง หรือส้มตำเนี่ยค่ะ ดังไกลไปทั่วโลกค่ะตำบักหุ่งกินแล้วผู้งามค่ะเพื่อนๆผู้งามค่ะ สวยสวยสวยค่ะมื้อนี้สิมาบอกว่าเชียร์แอนชุรี จ้า ไทยแลนด์แอนชุรีจะรักนะ จุ๊บจุ๊บ